สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ Girl Love หรือว่า GL นะครับ ที่ตอนนี้กำลังแบบว่าได้รับความนิยมมาก ๆ เลยในวงการบันเทิงบ้านเรา คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันให้ภาพที่น่าสนใจมากเลยนะของ 3 คู่เด่นจาก 3 ค่ายดัง
ก็คือพยายามจะเจาะลึกดูปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งก็น่าจะสะท้อนภาพรวมๆของวงการ GL ตอนนี้ได้ดีเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คู่แรกเนี่ยข้อมูลพูดถึงหลิงออมจากช่อง 3
ค่ะ หลิงออม
คือข้อมูลเขาชี้เลยว่าจุดเด่นมากๆ คือ หลิงเนี่ยภาพลักษณ์ที่เขาเรียกว่าเบ้าหน้าฟ้าประทาน
อือหือคำนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็บวกกับความน่ารักแบบที่เขาเรียกว่าโก๊ะธรรมชาติ
อ๋อ มีความโกโก้
ส่วนออมก็คือมีประสบการณ์ในวงการมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนข้อมูลจะเน้นเรื่องทักษะด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าตา
ใช่ใช่
แบบว่าขยายฐานแฟนไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นด้วยมั้งคะจากข้อมูลที่เขาให้มา
เออ น่าคิดนะครับว่าส่วนผสมแบบนี้มันส่งผลได้เยอะจริง ๆ ทีนี้พอมาดูคู่ที่2ฟรีนเบกกี้จาก Idol Factory อันนี้ข้อมูลเขาจะนำเสนออีกมุมหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ข้อมูลใช้คำว่านักแสดงคุณภาพแห่ง Girl Love
ชัดเลยนะ
เน้นการแสดง
ค่ะ
เน้น acting เลย อย่างฟรีนี่คือข้อมูลบอกว่าอินบทมาก แบบว่าเหมือนสิงตัวละครเลย
สิงตัวละครเลยเหรอ
ค่ะ แล้วก็ปรับบุคลิกไปตามบทได้เก่งมาก
อืม ส่วนเบกกี้นี่ก็น่าสนใจนะครับ พื้นฐานเป็นนักเรียนกฎหมายอาชญาวิทยาด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าภาพลักษณ์ก็เป็นนางเอกหน้าฝรั่งที่โดดเด่นมากๆ
อ่าฮะ
แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษได้ดี คมคาย สื่อถึงเรื่องความฝันได้ดีด้วย
อ๋อ
ประเด็นเรื่องหน้าฝรั่งที่ข้อมูลพูดถึงก็น่าสนใจนะคะ มันอาจจะเป็นแบบว่าภาพลักษณ์สากลที่ทำให้คนชอบเยอะตามที่ข้อมูลบอก
จริงด้วยครับ พอพูดถึงหน้าฝรั่งเนี่ยมันก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ จากฟรีนเบกกี้ที่เน้นคุณภาพการแสดงมาถึงคู่สุดท้ายในข้อมูลชุดนี้ น้ำตาลฟิล์มจาก GMMTV อันนี้ดูเหมือนข้อมูลจะชี้ไปที่อีกจุดแข็งหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ข้อมูลเน้นมากเรื่องเคมีนอกจอ
นอกจอเลยนะ
ค่ะ คือนอกจอนี่แข็งแกร่งมาก จนคนดูยิ่งอิน ยิ่งผูกพัน แล้วก็คาดหวังผลงานคู่กันไปอีก
แล้วข้อมูลเขาก็ยังลงรายละเอียดของแต่ละคนด้วยนะ อย่างน้ำตาลเนี่ยบอกว่าโปรโมทเก่งมาก
อืม
ใช้โมเมนต์ให้เรารู้สึกอินแบบไม่รู้ตัวประมาณนั้น
สร้างบรรยากาศเก่งนะคะ
ใช่ใช่ส่วนฟิล์มนี่ข้อมูลเรียกว่าเป็นสายตีความบทลึก
ค่ะ
ยกตัวอย่างบทคนตาบอดในเรื่องพลูโตที่แบบ อินมากจนแสดงอาการตาลอยในชีวิตจริงออกมา
โหอินขนาดนั้น
ครับ แล้วก็มีท่าประจำตัวด้วยนะ อ้าแขนรอให้กอด
อ๋อท่าประจำตัว
อืม
ก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะคะ ตามข้อมูล คนหนึ่งสร้างโมเมนต์เก่ง อีกคนก็ทุ่มเทกับการแสดง
มันเลยยิ่งส่งเสริมเคมีนอกจอที่ว่าให้ชัดขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ชัดเจนทรงพลังมาก
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่าแต่ละคู่เขาก็มีเสน่ห์ มีความสามารถที่ต่างกันไปจริง ๆ นะครับ ตามที่ข้อมูลให้มา
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ มันจะมีข้อสรุปตอนท้ายที่น่าสนใจ คือเขาเชื่อมโยงความนิยมของคู่
อืม
GL พวกนี้ไปไกลกว่าแค่เรื่องบันเทิง
อืม ยังไงครับ
เขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนพลังจากคนดูที่เหมือนจะช่วยขับเคลื่อนสังคมไปสู่ความเข้าใจในความหลากหลาย
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็การเปิดใจที่กว้างขึ้นด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย แสดงว่าข้อมูลมองว่ามันมีนัยยะทางสังคมที่ลึกกว่าแค่กระแสในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ก็ได้เห็นจุดเด่นเฉพาะตัวของทั้ง 3 คู่เลย ทั้งภาพลักษณ์ ทักษะ เคมี หรือว่าแนวทางการแสดงที่ต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้พวกเธอประสบความสำเร็จมาก ๆ ในมุมมองของข้อมูลชุดนี้
ค่ะ แล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดอิงจากข้อมูลที่ได้มานะคะ มันก็มีคำถามที่แบบชวนให้คิดต่อเหมือนกัน
ครับ
ว่า เอ๊ะ การที่นักแสดงเหล่านี้เขาสามารถผสมผสานบทบาทบนจอกับตัวตนนอกจอได้น่าสนใจมากๆ อย่างที่ข้อมูลชี้ให้เห็นหลายจุดเลย มันมีส่วนช่วยขับเคลื่อนผลกระทบต่อสังคม ในแง่การเปิดรับความหลากหลายอย่างที่ข้อมูลเขาสรุปไว้เนี่ยได้ยังไงบ้าง
อ๋อ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ก็น่าจะลองไปคิดหรือว่าสำรวจกันต่อได้นะคะ ประเด็นนี้